สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามค่ำๆครับ ตอนนี้ก็บอสมาฮอดแล้วครับ กำลังมาฮอด กับข้าวเฮ็ดไว้ถ่าพอดีครับ เสร็จเรียบร้อย มาแล้วครับ
สวัสดีครับเจ้าบ้าน
บอสสวัสดีครับ
ครับผม โอ้ เอ้า อาลีดเว้ย
เงาะก็มา
เว้ย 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 หมวกอยู่ไหนหมวก ทำไมไม่ใส่หมวก หมวกอยู่ไหนหมวก ทำไมไม่ใส่หมวก โอ้ พ่อเอก
ผมเตรียมเมนูไก่บ้านไว้ถ่าครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอด จะต้มไก่
สามอย่าง ย่าง ต้ม แล้วก็
ครับ
อบ
คุณลุงเมป้า น้องอีแม่
ใต้น้ำ
เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอส อันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าภาพบ้านพานครับ เพิ่นครับ เจ้าภาพ
กลัว กลัว
สุดยอดตัวนี้
กลัวเขาว่าเล่นอะไรตุกติกแล้ว วันนั้นไม่ได้จ่ายไอ้ค่า
เพิ่นสิมาจำครับ มื้อนั้นเพิ่นบ่ได้จ่ายมาจำ
โอ้ แม่นแม่น
แม่นแม่น
ท่านนายกปรินทร์วิรา
แม่นแม่นครับ
แม่
ครับ สุดยอด จากบ้านพานครับ
สุดยอดว่าจะแม่นวะ
แม่นแม่นครับผม
เนี่ยสุดยอด ท่านนายกบ้านพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
มารอ มารอ มารอ
โอ้
เพิ่นมารอครับ
สุดยอด สุดยอด
มันมีงานบุญผะเหวดด้วยตอนเย็นก็เลยรีบมา แต่พอดีบอสมาช้าก็เลยจะไม่เป็นไร ก็คงจะทันอยู่หรอก
โอ้
เพราะมันมีดนตรี เขาจัดดนตรีแสดงอยู่ก็ต้องไปพบปะนี่แหละปกติ
ครับ ท่านนายกมานานยังนี่
ผมมาตั้งแต่บ่ายไหน
โอ้
ครับ เพิ่นมาครับ
บ่าย 4
ก็เตรียมอาหาร เตรียมซอยจุ๊ให้เพิ่นถ่านะครับ
ดูแลอย่างดีนะพ่อเอก ดูแล
ครับ
ดูแลอย่างดีมากๆเลย มีทุกอย่างเลย
จ้างแล้ววันที่ 26 มีนาคม 2569 นะครับ เล่นแล้วประทับใจเจ้าภาพจ้างต่อ มื้อนั้น โอ้ คนหลาย
จะมาขอเปลี่ยนแปลง
โอ้ จะเปลี่ยนแปลงอะไรคุณพ่อ
คือจะเลื่อน อย่างนี้
มันติดมื้อเลือกตั้งพุ่นนะ
มันเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนิดนึงอะ
แต่ว่าหา
กฎหมายเลือกตั้งอะ
โอ้ โอ้
แต่ว่าหามื้อไว้ก็มีมื้อว่างอยู่ครับ เพิ่นเลื่อนเป็นมกรา
มันยัง
โอ้ เมืองไป เมืองไป
เบิ่งแล้วครับ มี มี มีครับ มี มี มี
สบายเลยจุงกระแมวบงประโอน
เมียน เมียน
เรียบ เรียบร้อย
เฮียรอสุขสบาย
แม่น จะนับ จะนับนะ
บ้านบอสโจโตเนี่ย สรกหมอเจริญจะนับ
นี่ โอ้
เขาเห็นบอสโจ
เพิ่นเห็นมื้อนั้น
บอสโจจะเข้าไป โอ้ย คนก็แห่มาเนาะ
จัดงานมื้อนั้นเพิ่นประทับใจครับ
พงศิษฐ์ก็อยู่กันทรลักษ์ อยู่ใกล้ๆกัน 15 กิโลเนาะ
โอ้โห ขยัน เพราะว่าเล่นออกคอนเสิร์ตแล้ว รถตู้พงศิษฐ์
เออ นั่นแหละ มาในมา
แสดงว่าเล่นอยู่แถวเดียวกันเนาะ
กันทรลักษ์ กันทรลักษ์ ปกติพวกผมก็ไปอยู่แล้วแหละ ปกติ
คนไม่มากไม่น้อยวันนั้น 6,000 กว่าคนมา
เกือบ 7,000 ครับ
เกือบ 7,000 มันอัญญะไม่หมดแล้ว พออันเนี้ยอีนี่นาย
งานต่างจังหวัดระดับ 6-7 ครับ
เขียนแล้วเดี๋ยว
ระดับ 6-7 พันนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
คนมีเนาะไอ้จ้างต่อ
ครับ 3,000 นี่ก็หลายแล้วเด้ 3-4 พันนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
โอเค
เนาะ
ครับ เมื่อนั้นบ่ได้คิดอีหยังแล้วก็ดีใจแฮงได้ ย่างไปบันไดกับจนบ่ได้เบิ่ง ปกติต้องนั่งดูต้องอะไรดู
ท่านนายกก็สิย่างนี่สิแหล้ว
ย่างเลาะ
บ่ลำม่วนบ่ใช่ไหม
ถามทั่วเนาะ ไปบ่นั่นก็ ไปบ่นั่นก็คนรินให้ ไปบ่นี่ก็คนรินให้
ครับ FC แฟนคลับตอบรับอย่างดีเลยครับ
โอ้ย กินบ่ได้นอนบ่หลับไปแต่ละมื้อ ตื่นตี 3 ตี 4 ต้องเบิ่ง ถ้าบ่ได้เบิ่งนี่บ่ได้เลย
โอ้
จนแม่บ้านว่า เออ เจ้านอนข้างนอกเด้อ อย่ามากวนข้อยเด้อ ต้องนอนคนละอันนี้ใด
ขนาด
นอนหน้าประตูตลอด
นายก
ครับ
นะครับ
อุ้ย ตั้งแต่พุ่นมาเนี่ยเบิ่งตลอดเลย
28 สิงหาหนังคายอ้อออกมา ผมคิดว่าลาวต้องอยู่ยากคือกัน ลาวสิเอาใจซอยเด้ ใจซอยว่าคนเมืองหลาย คนสิจังใด คนสิ
ไปถามอีหยัง กลายต้องตอบคำถามหมด เอามากก็มาก แล้วมันจะรู้จะไดมันมากเนาะ
หนังคายอ้อเป็นยังไงท่านนายก เป็นแต่
เออ ก็
แต่ตอนรับของพี่น้องเขาดีบ่
อะไรนะ 28 สิงหาเนาะ มันเปิดเนาะ เออ ก็โอเคอยู่ เมื่อกี้นี่ เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่เคยได้ดู
พี่น้องอำเภอขุนหาญต้องให้ท่านนายกเป็น
บัตรฟรีเนี่ยตั้ง 600 กว่าใบ
ขนาดบัตรฟรี 600 ใบนะครับ
มื้อนั้นน่ะ มื้อนั้นน่ะ
ครับ
เออ 600 กว่าใบ
สุดยอด สุดยอด
แล้วก็หาให้ อปพร ก็มอบให้เขา
เพิ่นประทับใจแฮงบ่นะ
65,000 กว่าบาท ครับ เออ เจ้าของก็ขาดแน่ 8-9 หมื่นก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นปกติอยู่แล้วล่ะ เออ จัดงานน่ะ เออ แต่ชาวบ้านในมีความสุขนะครับ มี
เกือบ 7,000 คนครับ มื้อนั้น
สุดยอด
สุดแล้วเนาะ
แล้วเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ไปจ้างหลังเวทีอีกนะครับ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
โอ้ย จ้างแล้ว จ้างวันที่ เดือนมีนาหรือเมษานี่นะ ขายบัตรไปแล้ว 8,000 ใบ
8,000 กว่าใบ
โอ้ 8,000 ใบ
เออ
ครับ
เออ นั่นเห็นบ่นั่น
8,000 ใบ
ตัวจริง
ครับ
แต่จริงมันจริงนี่แหละเรา
แม่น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 
เห็นบ่ ไอ้พวกไอ้อื่นมา ทำไมไม่จ้างคณะอื่น ว้าย ไม่จ้างดอกคณะอื่น ข้อยบ่มัก ข้อยก็มักแต่นี่ ผู้ใดมาเบิ่งก็มาเบิ่ง
นี่
เอาก็มักแต่คณะของเฮาเนาะ
สุดยอด สุดยอด
แฟนคลับ ครับเพิ่นเบิ่ง
คือสมัยอังคณาง
ทุกคลิป
แต่สมัยแต่ก่อนคือกัน อังคณางอยู่ไสกับอำเภอขุนหาญอีกอย่าง มีแต่อังคณาง อังคณาง คณะอื่นเขาก็บอก นายอำเภอเราก็มักแต่อังคณางเนาะ เราก็บ่จ้างคณะอื่น มีหยัง
อันนี้นายกมักสาวน้อยเนาะ เฮ็ดได้แล้ว
อันนี้สาวน้อย
บ่ได้ยินข่าวว่า
แต่คุณภาพเด้
บ่ครับ ได้ยินข่าวว่า 30 ปีบ่ครับ อยู่หั่นบ่ได้มีหมอลำนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็บ่เคยเห็นเลย ผมอยู่นี่ก็บ่เคยเห็นหมอลำเลย
คือแต่ก่อนนั่น
ครับ
ตำบลนี่มัน
ผมอยู่นี่มา ผมบ่เคยได้ยินเลยว่ามีหมอลำ
กัน
ครับ
แต่ว่าตั้งแต่ผมมาเป็นนายกตั้งแต่ปี 48 อะไรมาเนี่ย เด็กมันไม่เคยทะเลาะกัน จัดงานนี่ยังก็บ่เคยทะเลาะกัน
ท่านนายกทานข้าวยัง
โอ้ นี่ นี่ อุ้ย เขาดูแลอย่างดีเลย
แล้ว
นี่ นี่
อ่ะ
เอ้า ว้าย เบนาย ไปกินข้าวลูกไป
เอาสัญญามาเฮ็ดเด้อ บอสจะรีบกลับแน่ จะไปบุญพระเวทต่อ
ครับ เดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวแล้วเฮ็ดสัญญาครับ ตอนนี้ได้มื้อแล้วแม่นบ่ครับ เลือกไปแล้วแม่นบ่
เอาวันที่ 28 แหละ 28 มกราแหละ
ครับ โอ้ พ่อนุ่น เพิ่นเบิ่งวันที่ 28 มกราได้เนาะ ว่างเลยเนาะ
28 ถึง 29
เอา 28 เพิ่นว่าวันศุกร์ เอาวันศุกร์ เพราะว่า
คุยกันกับอันศูนย์ไป
อย่างน้อยพนักงาน
บ่ได้คุย เบิ่งซื่อ
เบิ่งว่าว่างนะ แต่ว่า
โทรหา
ศูนย์ว่าจ้าง
เดี๋ยวผมเฮ็ดปรุงกับข้าวก่อน เฮ็ดแล้วแล้วล่ะ
บีมาถือ อันนี้ จะจบแล้ว ใกล้จะได้อยู่ดีมีแฮงแล้ว
เอาจานใหญ่ๆ เอ้ย จาน
ปรุงสดๆ ใหม่ๆ เลยนะครับ สดร้อนๆ เลย
เฮ็ดได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยเปิดแฟลชก่อนเด้อ
ไม่ต้องถามถึงรสชาติแล้วก็
น้ำหนักพากันตันคอลอเคแลบ่ได้ดอกคนคุณ พากันเฮ็ดกับข้าวกินเองคู่มื้อไหม
นั่นแหล้ว
อยู่รีสอร์ทคือกัน
คิดจะกินหยังเฮาก็ซื้อไปเฮ็ดกินบัดนี้
แม่น
เพิ่นเปิดแฟลชไปคือเฮาต้องสต็อปก่อน
สต็อป
วันที่ 15 เล่นอยู่วัดโพธิ์สัง
โอ้ นี่
อำเภอขุนหาญ
มันบ่ขึ้นเลยเด้ มันต้องเอามือบังให้มันมืด
มันมืด
เออ 1 ปี
อ้าว
บ่ขึ้น บ่ขึ้น
มันก็แต่อยากอายคนนี่พี่น้อง
เอาไหม
กับกฎหมายการเลือกตั้ง
เอาบังไว้โดนๆ เติบ เออ โคตรบัด
ก่อนวัน
โคตรบัด
หนึ่ง สอง
6 เดือนหลัง
เอาเป็นแนวนั้น
มันขึ้นมาตามมันเถอะ
ต้องตั้งอัตโนมัติ
ก็เลย
เส้นเสือพังหมดเลย ใส่งานหลาย ขนาดเขาก็ซื้อ เอาไปคืนบ่
โอ้ ลุงก็ย่างใส่
โพสต์ลงไปมีแต่คนโทรมาถาม
ขอบคุณไปหารถคือ
จริงๆ ผม
ต้มซั่วไก่ไหม
มันเป็นเทคนิคของเรา
ต้มซั่ว
มื้อนั้นได้กินแล้วเทื่อนึงมื้อนั้น เสียนุ่นแกปากแล้วครับ เพราะว่าตะบอดโจยตอนนี้
ร้อนเนี่ย ข่อยบ่ได้กินเนี่ยนี่
คือขาแบบใส่เต็มเบ้าเลย
โอ้ พูดล่ะ มาฮอดแล้วก็ใส่เลยแล้วพูดล่ะ
ตัวนี้บ่ได้ซิมว่าแซ่บหรือบ่นะ เพราะว่าปรุง ตัวนี้มันปรุงดิบนะ
โอ้ มันซิมบ่ได้เนาะ
ซิมบ่ได้ มันเปิดบ่ได้เห็นบ่
ต้องตามสูตรคำนวณอย่างเดียวแม่นบ่
แม่น
ตามทฤษฎีพีทาโกรัส
ตอนแรกเห็นแต่น้ำ อันนี้เห็นตอนแล้ว
ไก่บ้าน ไก่บ้าน ต้องไก่บ้านที่อ้วนเด้ ต้องคัดสรร
ครับ
เป็นไก่โรงสีนำ
โอ้
แกกินไหม
ต้องไก่โรงสีมันสิอ้วนนะ คันไก่บ่โรงสีมันบ่อ้วน
ไปกันเด้อ
โอ้ ไอ้โจ ไก่นี่ต้องเป็นไก่โรงสีพร้อม
ไก่โรงสี
คันเป็นไก่บ้านธรรมดามันจ่อย
แม่น ไก่โรงสี
กับไก่โรงสีมันอ้วน
ข้าวเปียกบ่
แม่น
แม่น มันมีข้าวเปลือก มีห้ำ
นำหาตัวนี้ไปถามว่าตัวนี้แม่นไก่โรงสีบ่ พูดดิ เออ รายละเอียดเชิงลึกเนาะ
มาดวัดแม่แบบเป็น
พูดแล้วเนาะ
เชิงเทคนิค มันเป็นเชิงเทคนิคที่เฮาบ่สามารถ
ไก่นำบ้านอิหยังเฮามันกินข้าวหน่อยมันสิจ่อยมัน
นี่เพราะมันได้หากินนำโรงสีเนี่ยครับ
เป็ดก็ต้องเป็ด เป็ดต้องมีน้ำเล่นเด้ บ่
เขามีโรงสี มันมีข้าวปลา มี
อ๋อ บางเทื่อมันก็ไปเล็มกินเนาะ ยามเขาบ่ได้ให้อาหาร
ถ้าเป็ดต้องเป็นเป็ดที่มีน้ำที่สะอาดให้มันเล่น
เนาะ มันสิได้มีกล้ามมี
มันสิบ่คาวว่าหยังอะนะ มันบ่กุยบ่สาบ
อันนี้เป็นแบบข้อมูลเชิงลึกที่บ่มีในตำรา
ปรุงยังไงนะ
อาศัยประสบการณ์แล้วก็ทฤษฎี
โอ้นี่
แม่นๆ
การปฏิบัติว่ามันทฤษฎีไหม การปฏิบัติ
เอาพ่อเอก ฝากพี่น้องคู่หม่องคู่บอลมื้อแลง
มื้อแลงครับ ใกล้ๆ เนี่ยครับ ติด ถ้าพี่น้องเคยมางานบ้านหนองคูกะ ดิ่งตรงมาเลยครับ มาถึงสนามโรงเรียนก็คือแนมเห็นเลยครับ มาจากทางเมืองอะ เข้าทางบ้านโพนค้อหรือว่าเข้าทางบ้านหนองคูน้อยครับ มาจับ GPS มาเลยบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอเมือง หรือจับบ้านหนองคูก็ได้ เห็นแสง เข้ามาฮอดเห็นเลย
นำไฟหลอกกระเทยไปเลยติ
ครับ
เอา
มื้อแลงอย่าลืมจะพาครับ งานฟรีครับ
โอ้ย อาญาเลยเหรอ
งานฟรี
เอาฝากนำครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งกับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนครับ
มื้อนี้บ่ได้
อยู่ดีมีแฮง
บอกคนละช่อง
บ่ได้ฟ้าวแฮงดอก
ลิขสิทธิ์เพิ่นบอก
เพราะว่ามันกะ
บ่ไกล เสี่ยนนท์ว่าสิย่างไปครับพ่อเอก นี่ก็กล่าวว่าให้ลาวย่างไปแหละ ให้แม่บีขับรถไป ให้ลาวย่างไป
นี่แม่รถอีโกงไหม
ย่างละรถไปเนี่ย
แม่น